สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าฟอนต์เริ่มต้นใน Microsoft Word แล้วก็ Excel นะคะ ถ้าใครที่มีฟอนต์ที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วก็สามารถมาเซตเป็นค่าเริ่มต้นได้เลย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลาที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ๆ เราจะได้ไม่ต้องไปตั้งค่าฟอนต์ใหม่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของ Microsoft Word ก่อนนะคะ ถ้าในส่วนของ Word นะคะ เริ่มต้นเราไปเริ่มที่แท็บเมนู Home แล้วก็มาเลือกตรงฟอนต์นะคะ ด้านล่างที่เป็นลูกศรชี้ลงตรงนี้ค่ะ อ่าเราก็คลิกไปเลย มันจะมีหน้าต่างฟอนต์ขึ้นมา ให้เรามาตั้งค่าในส่วนของภาษาไทย หรือว่าถ้าเครื่องใครใช้ภาษาอังกฤษเป็นประจำก็ให้มาตั้งค่าที่ด้านบนนะคะ ในส่วนของ Latin Text ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ลงมาที่ Complex Scripts นะคะอ่าทีนี้เราก็มาเลือกฟอนต์ ฟอนต์ที่เราใช้ประจำค่ะ แล้วก็เซตไปเลย แล้วก็เลือกตั้งค่าไป อันนี้ก็จะเลือกเป็นไทยสารบรรณเนาะ แล้วก็สไตล์จะแบบไหนตัวหนาตัวเอียงหรือว่าตัวปกติอันนี้เลือกเป็น regular ละกันค่ะ แล้วก็ไซส์ขนาดตัวอักษรก็เริ่มต้นที่ สิบหก เนาะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เราก็ให้คลิกเลือกเป็น set as default ค่ะ อ่า เลือกตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่ all document based on the normal template นะคะ อ่า จากนั้นก็โอเค เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ฟอนต์ที่เป็นไทยสารบรรณแล้วก็ตัวอักษร สิบหก เราลองมา test กันนะคะ ปิดโปรแกรมไป แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ อ่า เห็นไหมคะ พอเราปิดโปรแกรมไปแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ มันก็จะยังคงเป็นไทยสารบรรณ แล้วก็ font size เป็น สิบหก ตามที่เราเซตไว้เมื่อกี้นะคะ ต่อไป ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของ Excel นะคะ ซึ่งตัว Excel วิธีการมันก็จะแตกต่างไป ในส่วนของ Excel ให้เรามาคลิกที่แท็บเมนูไฟล์นะคะ จากนั้นก็เลือก Options ด้านล่างค่ะ อ่า หัวข้อตรงนี้เราจะเลือกเป็นแท็บ General นะคะ อันแรกเลย แล้วก็ลงมาที่ด้านล่างเลยค่ะ ที่จะบอกว่า use this as the default font ค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือกฟอนต์ที่เราจะเซตเป็นค่าเริ่มต้นได้เลย ก็เหมือนกันกับตอนใน Word เนาะ โอเค อ่า อันนี้ก็เอาเหมือนเดิม ไทยสารบรรณนะคะ แล้วก็ font size แล้วก็เลือกเลย อ่า พอเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง เราก็มาที่โอเคค่ะ แล้วก็โอเค ค่ะ คือในส่วนนี้เราจะต้องปิดโปรแกรมออกไปก่อนนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดขึ้นมาใหม่เนาะว่ามันจะเป็นไทยสารบรรณเหมือนเดิมไหม อ่า เห็นไหมคะ เรามาดูที่ฟอนต์กันเลยค่ะ ฟอนต์เริ่มต้นที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะเป็นไทยสารบรรณ แล้วก็ font size สิบหก เหมือนที่เราตั้งค่าไว้ในเมื่อกี้นะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ